สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเที่ยวบึงฉวาง EP 2ครับ มีสัตว์มากมายนะครับ ไปดูกันเลย
EP 1ก็คือสัตว์น้ำนี่คือบัตรของ สวนสัตว์ เสือ นี่ไปดูกันเลย
ไปเลย
คุณใส่
มีสัตว์ มีเสือ มียีราฟ แล้วก็มีลิงมากมาย แล้วก็นกแก้วด้วยครับ แล้วก็ ลา
ไก่ไม่ใช่
<laughs> แล้วก็ไก่ป่า แล้วก็นกแก้วครับ มีหลายชนิดเลยมากมาย ไปดูกันต่อ
แก่ยังไม่ได้เลย
นกแก้ว
เสือโคร่ง
มันคงนัดได้
มัดอะไรเนี่ย
อะไร
เธอมันไม่ชอบเธอ
อ้าวพี่สวัสดีครับพี่ สบายดีครับพี่ โอ้มาไงเนี่ยพี่ สบายดีครับพี่ พี่ทำงานพี่รอพี่นะ พี่ฝากพี่คนนี้ เดิน ลงไม่ดีว่าให้ทำ ก็เป็นกล้องไปข้างหน้ากัน เพราะว่าหัวหน้าเขารับมันแล้ว
อืม
แดกไหม
อยู่นู่นอ่ะ
กินนะ
นี่ใส่แมสเปื้อนเสื้อนี่ต้องเอาน้ำล้างผมให้คุณนายเขานี่
ทำไมไม่ไปเอา
<laughs>
โอ้
ดูดิ
แอบ
ลงมาก็ตกหลุมอ่ะ
เนี่ยมันมีท่อ
อืม เนี่ยครอบครัวของมันเห็นไหมล่ะ ไหนท่อไหนไข่ยังไงวะ
แต่ก็ดูสิ่งดู ฉันยัง รัก
โอ้ มีแล้วมีแล้ว
แล้วห้องน้ำอยู่ตรงนู้นเหรอ
ตกไปคือพี่เขียน
คนใหญ่เลย
มันขุดหลุมทำไมอ่ะ
คุณหลุมมันจะมุดไงทรายไงมันชอบอยู่ในทรายลูก ดูดิเขานั่ง
ขุดขุดขุด ขุดรอเพื่อนขุดจริงๆเลย
ขุดเยอะจัง ก็ขุดเป็น เฮ้ยตัวอะไรความยาก เฮ้ย ล้อของขวัญ เออ
บึงฉวาก
เฮ้ยเสือเด็กเหรอ ไหน ไหนเสือเด็ก
น้องเด็ก
ล้อ ของ
อ๋อต้องเจอเสือเด็กแล้ว
เสือสัตว์ บึงฉวากไหน
ต้องนั่งเราจะไม่เห็นเขาเราต้องนั่งเราจะเห็นเขาเดี๋ยวให้เขามายืนก่อน
อ๋อ อืม
ให้มันอยู่เฉยๆเขาสิอ่ะเนี่ยมันยืนอ่ะ เออเออ เออถ่ายวีโอถ่ายถูกปะล่ะ ถูกไหม เขาพ่อโคตรชัดเลยอ่ะ
เมื่อมี เมื่อมีคนถ่ายอ่ะมันยืนอ่ะ
เตี้ยๆสิลูกเวลานั่งแขกมาหน่อยแขกแขกแขกมาหน่อยเออเออ
น่ารักเขาเรียก
แล้วกดแบบนี้เห็นไหม โอ๊ย
ไปจับมันกัน
มาไม่ทันว่ะ
ไปใกล้
เอาแล้วน้องให้ถ่ายเนี่ย
เออ เออนั่นแหละแล้วกดตรงตัวเขาหน่อยเห็นไหม
น่ารักจัง
เออเจอทางนี้เหรอ
อยาก อยากเลี้ยงมันกลับมาบ้านอ่ะ
ฮะ
No.
เขานั่งดูคน
นี่ตรงนี้
วิ่งให้เต็มอิ่มเลยนะวันนี้นะ
คือแบบนอนถ่ายให้ถ่ายจะยืนให้ถ่าย
อยู่บ้านจะไม่ได้วิ่ง
ก็ไป
ป้าจะตากแดดถ่ายแล้ว
เงี้ยว
ร่างตรงนี้ไงเออ พี่แบงกอ พี่แบงกอ พี่แบงกอสีผอมมากเลยเนาะ
ไหนอะ
มันได้กินวะ
เสือโคร่งเจ้าของ มีเพศผู้เกิดแต่ อุ้ย อะ อายุ2 ปี อายุ2 ปีเหรอ อยู่ในกรงอ่ะ อายุ2 ปี นี่เขาบอกอายุ2 ปี โอ้ สุดยอดใจ กรงอะไรอ่ะ
อะไร ห่วง เจ้าของจะจับจะเข้ามือให้เห็นเข้าไปนะบอกเขาอย่าจับมันกัด นะอย่าแย่แต่นิ้วหาย เออ เออนิ้วหายนิ้วหาย ไม่ได้ถ่ายอย่างนี้ เอออย่างนี้ วันนี้เห็นไหมล่ะเออ ตัวที่มันเหี่ยวๆนี่ไงลูก ตัวนี้มันสวย เออมันสวยๆเนี่ยเออสวยนี่ขาเดี๋ยว อ๋อ เต็มเลย โอ้โห
เพศ ได้
อืม นี่นะคะ
เล่นน้ำไหม
อันนี้ก็คือสัตว์ปีละกานะครับ โอ้ไปเลยเลย
มีหมูแล้วก็
บังบังบัง ครับครับ ไปเลยกันเลย
แล้วเราไปดูมันไม่ลงว่าเราจะกระโดด
พักก่อนครับ
นั่งพักก่อนครับ
มาพักก่อนครับ
หายเหนื่อยแล้วลุยต่อเลย
ลุยต่อเลยครับ
หายเหนื่อยยัง
เดินไปได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้จะใกล้เขา เออเขารอให้ถ่ายรูปว่าถ่ายเขาที่ลูก
เขาปล่อยให้มันถ่ายรูป
เออ
ใกล้ๆแล้วกัน
มันต้องใกล้หรอก ว้าวบินด้วยลูก
เอา
อะไรวะ อะไรไม่จะ กับกับ
ขา
กับกับ แล้วก็พ่อใช้แต่
กินเนื้อสด
เออก็ชัดนะ ไก่ปลาปลาไปทำเอาถูกฟ้ากันฟ้า เอาแต่กันฟ้านะ ไป ไป ไป
ร้อนไหม ไม่ร้อน สู้ๆ
ไป อืม โอ้ my god ไม่เอาเสือนี่ พอแล้ว โอ้ยตรงนี้สวย
น้องการ์ดมานี่ ถ่ายตรงนี้สิตรงนั้นมันติดเสาอะลูกเนี่ย
บันได
เป็น น้องการ์ดถ่ายมาเยอะอะทำไมไม่ลองไอ้นี่ บ้านเราสิ
ยาวนะเมื่อไหร่จะถึงยีราฟเนี่ย เมื่อก่อนจำได้นะเมื่อก่อน ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นยีราฟอะมันสั้นนะเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นยีราฟ
อ๋อ
แต่ตอนเนี้ย อะไรอะ
มานี่ไงอะไรน่ะให้อาหารสัตว์กันดีกว่า
ไม่เออ
การ์ดเอาโทรศัพท์มานี่ให้พ่อถ่าย
เฮ้ยการแจ้งมันที่ถ่ายฟันมันอะ
เหรอ จะถ่ายเองเหรอ
อยากถ่ายฟันอะ ไอ้แกทำไมไม่ถือเลย
เอาให้เขากินสิเออ
ถ่ายฟันนะ ถ่ายฟันกัดเนี่ยเหรอ
ดูดิ ก็ฟันหมา
แล้วก็
สวยสวยสวย
โอ้ย
ไทยไทย
อย่าเพิ่งให้นะโต้ยังไม่ถ่ายเลย
ฮะ
เฮ้ยให้ไปเถอะรูปเดียวพอ เออน่าสิ
เอาไว้ให้พ่ออันหนึ่งดิ
อ่ะให้พ่ออันหนึ่งให้พ่ออ่ะไปเลย
เอาไว้ก็ ไปฟันมา
ก็จะเอา ให้ทีละครึ่งครับ
พ่อ
ตัวนี้เออ
ทำไมมันต้องใช้เปลือกทำไมมันต้องใช้ อะไรวะขอบทำไมต้องใช้เปลือกปากอะ แต่มันด้วยอะ
อันนี้ตัวอะไรอะโต้
จีราฟ
ยีราฟ
ความจริงไอ้
อืม
ที่เดินบันไดมันต้องสูงเท่าคอมันอะ
คอมันสูงถึงหลังคาเลยอะ
เออ ใช่เหรอ ถ้าคอขาคงใหญ่อะ
โอ้โห มันชนหลังคาแล้วอะ
ตัวยังใหญ่อะ ใหญ่เลย โอ้โห ใหญ่อะ ให้อาหาร
เออโอเค
โอ้ ยาวกัน แค่แบบสั้นไปน่ากลัว
บอกว่าลูก
ตัวใหญ่อะ
เอาพ่อให้เสียงผักดาวเลย
ให้แม่ซื้ออาหารก่อนให้แม่ซื้ออาหาร
ยืเออ
อ่ะทีละอัน
อุ้ยเขาไม่เป็นไรขอโทษค่ะอุ้ยพี่โอ้ยยีราฟมันจะกินหัวพี่อยู่แล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
ลิ้นอย่างยาวอะ
ให้มัน
เฮ้ยมีตัวเล็กด้วยอ่ะ มันมีตัวเล็กด้วย
ไปเอาน้องมา
เอ
น้องมาตรงนี้สิลูกให้ตัวไหนละให้ตัวไหนละ
อ
ฮะ เกือบไม่ถึงเลย
แม่
อาจจะไปดูม้าลาย
มันตัวเล็กกว่าอ่ะ อย่างใหญ่อ่ะ
ตัวเล็กสุด
อากร ใจเย็น
ไปอ่ะขี้เกียจเดิน
เนี่ย
ดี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 
ก็แบ่งถั่วท่องสิ
หมดแล้วแบ่งแบ่งที่
อ่ะกัดอ่ะ
ไปหอย
อ่ะได้
ไม่มีไซส์ถ่าย
อย่าให้น้องเขาให้มา
อ่ะถอยแล้ว
ส่วนได้ตัวนู้นมากตัวเล็กหน่อย
หน้าขึ้นพับเป็ด หมดแล้ว ไปยีราฟอ่ะ อ่ะหนูนั่งรอพ่อกับแม่ตรงนี้ละ
อะไรนะ
ขนเหรอจมูก
อ๋อ
เนี่ย
พ่อให้มีขนหูเลย
เนี่ยขน
แล้วเธอก็มีขนจมูกเลย ไล่แมลงมันออกมายังเข้าไปอ่ะ จริงเหรอ เนี่ย แมลงมันเข้ารูจมูกโต
พักกินน้ำ
ใครกินน้ำมา
กัดอ่ะพักกิน
เต็ม
พักกินไอติมครับ
น้ำหยด
หมดแรงเลย
ไอคูล่า
แม่ ผมขอโค้กด้วย
กินด้วยกันกับ มันไม่สบาย เอาพ่อมือหันมา โต้กัสหันมาลูก
มันยากเหรอ
เสือเพชรจ้า
อะไร
มาพี่ไอ้
เสือจะ บอกแล้วผู้ชายเนี่ย
แต่อยากให้ดู เออ เสือขาว
เสือแข้งขา
เหมียว โอ้
เสืออีกแล้ว
รวม
เสือดาว
มันเดินได้เหรอ
โอ้
ไปไหนตรงนี้
เหมียว
ลูกพี่ไปไหนลูกพี่
โอ้ยมันนอนมันอ่ะ
มีตัวใหญ่กับตัวเล็กอ่ะ เนี่ย ตัวใหญ่กับตัวเล็ก
หนังสือ โน่นหนู เอาไปทิ้งเลยไป
โอ๊ย มดมันตกมากัดอ่ะ
เอ้า หนูไปทิ้งถังขยะด้วยเลยข้างหน้าเลยเอาทิ้งด้วย
แล้วหนูก็ปัดออก
รอไม่ถึง
ผัวเมียกัน
เป็นเพื่อนกัน
ว้า ดึงคู่เลยผัวเมีย ไหนตัวเมียไหนตัวผู้อะ แยกไม่ออก
ต้องการยืนดิ
ก็ว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ลาไปก่อน บ๊ายบาย เห็นไหม ฝากกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เชื่อ
เอาหันได้เดี๋ยวถ่าย เอาหันมาเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้มา
แกล้งพี่น้องกัน
น้องโดน
น่าจะสิงโตอะ
จับมือทุ่มซื้อ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปอื่นนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปิดคลิป
มีคลิปจบกับเสือ
เปี้ยง